นั่นแหละเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวพวกกูมา
อะไรนะ
มึงโอเคไหมนาย อ่ามันอะไรวะ เสาอะไรวะนั่นน่ะ กูไม่รู้ว่ะแต่น่าจะเป็นเรื่องที่คุณสมชายติดประกาศว่าจะซ่อมปรับปรุงอาคารเมื่อวันก่อนนั่นน่ะแหละ แล้วมันจะมาติดอะไรหน้าห้องเราวะ กูไม่รู้กูไม่ใช่เจ้าของตึกมึงก็ไปถามคุณสมชายไม่ก็ลุงบุญโชคดี ไอ้เสาปัญญาอ่อนเดี๋ยวมึงคอยดูรอบหน้าที่จะชนมึงจะไม่ใช่หน้ากูแต่เป็นเลื่อยตัดเลยกู เรื่องอะไรนักหนาวะเนี่ยคุณโชคมึงจะติดเสาอะไรนักหนาที่บ้านไม่มีคนเลี้ยงหรือไง เด็กๆแถวนี้เขากำลังซ่อมแซมปรับปรุงอาคารกันอยู่นะมันอันตราย ปรับปรุงอะไรทำคนเดินชนเสายี่สิบต้นในระยะห้าเมตรวะลุง อ๋ออันนั้นเขาเรียกว่าเสามงคลคุณสินแสบอกว่าถ้าติดตั้งแล้วจะช่วยให้เราโชคดี โชคดีของลุงเป็นอย่างนี้เหรอวะ แต่มันเป็นนโยบายของคุณสมชาย
ถ้าไม่จะไม่จะไม่เดินเดี๋ยวอ้วพูดเองอ่าพวกลือคงจะเป็นอานายกับอากุยที่อยู่ชั้นสามที่แน่ อ้วเป็นสิงแสที่ดูแลเรื่องการติดตั้งเสามงคลที่นี่เอง
โอเคแจ็คกูให้เวลามึงสองนาทีอธิบายเรื่องเสาพวกนี้ก่อนกูจะหักคอมึง
อ้ายาพวกลือไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเลยแล้วพวกลือรู้หรือเปล่าว่าเสามงคลนั้นมีไว้ทำอะไร
กระแทกหน้ากู เสริมดวงโชคดี
อ่าใส่แว่นนี่แทนแล้วดูนั่น
แล้วมึงจะโวยวายอะไรมึงทำอย่างกับมึงเจอผีไอ้เอ้า นั่นตัวอะไรนั่นน่ะ
เจอติดแล้ว
เมื่อเมื่อกี้มันตัวอะไรนะ
นั่นคือสิ่งที่พวกลือเรียกว่าสิริมงคล
ผี
ย้อนเวลากลับไปในสมัยที่ทุกอย่างยังเรียบง่ายและโง่กฎทางธรรมชาติเดียวคือผู้แข็งแกร่งคือผู้อยู่รอดทำให้พวกเราคงสมัยก่อนที่ตัวเล็กอ่อนแอก็ทำได้แค่ก้มรับชะตากรรมอันโหดร้ายของสัตว์ตัวใหญ่ จนกระทั่งวันหนึ่งสิ่งไม่คาดคิดจะเกิดขึ้น และด้วยพลังของสิริมงคลทำให้เหล่ามนุษย์กลายเป็นสปีชีส์ที่ปกครองโลกมานานถึง สองพันห้าร้อย ปี แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเป็นเรื่องยากที่จะบอกได้ว่าเหล่าสิริมงคลจะเดินผ่านและมอบความเจริญให้กับพวกเขาที่ไหนเมื่อไรอย่างไร และนั่นก็คือเหตุผลของความเหลื่อมล้ำทางทรัพยากรและความเจริญ บรรพบุรุษของพวกจึงได้ประดิษฐ์อุปกรณ์ที่เรียกว่าเสามงคลเพื่อที่จะดักเก็บพลังอันไร้ขีดจำกัดของพวกสิริมงคล
เจอติดแล้ว
และนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมบ้านพวกลือควรจะมีเสามงคล
เดินติดแล้วเดินติดแล้วเดินติดแล้ว
เราควรจะช่วยเขาไหม
อ้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องสิริมงคลคือพลังงานของความก้าวหน้าพวกเขาเลยจะเดินไปแค่ทิศทางเดียวเท่านั้นไม่มีถอยหลัง
คือมึงจะบอกว่าไอ้ผีติดบั๊กนี่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นเหรอ
ใช่
โอเคฟังให้ดีไอ้ผีเบรกแตกกูจะเอาเงินลงไปในเว็บคาสิโนถอนไว้แล้วถ้ากูไม่ได้กำไรก็ bye bye ไปเลยไอ้ โอ้ คุณได้กำไรมาห้าสิบบาท ไม่เลวนี่ไอ้ผีแต่มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูใส่เงินไปหนึ่งร้อยบาท
ฮัลโหลพวกมึงจู่ๆก็มีฝนตกหนักมากกูว่าเราไม่ได้เล่นฟุตบอลแล้วล่ะ เดี๋ยวนะไอ้นายเป็นอะไรนะ
มันเกิดขึ้นเร็วมากฮอนมึงต้องรีบกลับมาเดี๋ยวนี้
พวกมึงมันเกิดอะไรขึ้น
ฮอนช่วยด้วยกูไม่รู้จริงๆกูไม่รู้ว่าเป็นคนรวยแล้วต้องทำยังไง โอ้ ตอนนี้ที่อพาร์ตเมนต์เขาติดตั้งเสามงคลใครทำอะไรก็ได้ดีไปหมดเลยเว้ยฮอนมึงต้องรีบกลับมานะ
ได้เลยเว้ยมึงเดี๋ยวกูจะรีบกลับบ้านไปเล่น Dark Souls ให้จบเกมสักทีแต่อาจจะช้าหน่อยว่ะเพราะว่ากูรอมาตั้งยี่สิบนาทีแล้วยังไม่มีรถเมล์เลย
ไม่เป็นไรเว้ยมึงแค่รีบกลับมาแล้วกัน
ได้เลย
ไอ้กุยไอ้กุยมีอะไรวะนาย กูเลือกไม่ได้ กูเลือกไม่ได้ระหว่างแลมโบสีฟ้า Blue Sky หรือแลมโบสีฟ้าลาปิส เลือก สีที่มึงชอบฮะนั่นคำถามหรอกเลือกมันสำหรับพวกจน <laughs> กูไม่ชอบสีฟ้าด้วยซ้ำ
เรียนย้ายมาอยู่แค่สองวันตอนนี้ลูกค้าจองเต็มคิวไปหมดเลยค่ะ
ตั้งแต่ที่ผมย้ายมาอยู่ที่นี่คดีทำร้ายเมียเก่าผมก็ถูกยกฟ้องเลยจู่ๆไร่ผมที่อุบลก็ถูกพวกลิงโจมตีทำไมต้องหนีอพยพมาและดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่เดียวที่ดินนั้นเหมาะสมสำหรับเกษตรกรรม ใครๆก็มักจะคิดเสมอว่าเรื่องฮวงจุ้ยเป็นเรื่องงมงายแต่ถ้าพวกเขาศึกษาจริงๆพวกเขาก็จะรู้ว่ามันเป็นเรื่องของการจัดระเบียบสมดุลชีวิตและเรียนรู้ว่าจะตั้งเสาล่อผีติดบั๊กให้มากที่สุดแค่ไหน พวกมึงทำอะไรลงไป ความมืดที่กำลังคืบคลานอนาคตที่กำลังกลายเป็นอดีตสมดุลจักรวาลที่ถูกทำลายพวกมึงไม่ได้ยินเสียงกรีดร้องของอนาคตหรอ และนี่มึงจะมาโวยวายอะไรนักหนาวะไอ้แบงไอ้จนเลย เสียงมันดังมาก มันดังไปจนถึงท้ายซอยเลยพวกเขากำลังเรียกร้องที่จะถูกปลดปล่อย ทำไมเวลากูเจอเรื่องเหี้ยๆต้องเป็นมึงตลอดเลยวะ แต่อันนี้กูซีเรียสจริงๆนะถ้าเราไม่คืนสมดุลจักรวาลยุคมืดจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ไร้สาระมึงทำผู้เจริญแถวนี้เขาตกใจหมดรปภ มันมีไอ้จนมาโวยวายหน้าบ้านกู ไม่พวกมึงไม่เข้าใจถ้าเราไม่ปลดปล่อยพวกเขาพวกเราจะตายกันหมด ไร้สาระปัญญาอ่อนงมงายฟังโกสเรดิโอขึ้นสมองเลย มะนาวแดงเดือดพวกมึงต้องเชื่อกูนะ
อย่าถือสาเลยกัปตันผมแค่ทำตามหน้าที่น่ะแถมที่นี่เขาจ้างรปภเดือนละห้าหมื่นสี่ผมส่งลูกเปรี้ยวไปเรียนที่อังกฤษได้สบายเลย
เหมือนกันลูกพี่ลูกที่บ้านยังต้องกินคาเวียร์อยู่ มันเริ่มขึ้นแล้ว โอ้โห
คุณสมชายพอใจกับการติดตั้งเสามงคลมากๆเลยคุณสินแส แต่ดูเหมือนปัญหาเดียวที่ลูกบ้านจะชอบร้องเรียนกันมาก็คือจำนวนเสาที่มากเกินไป คุณคิดว่าคุณจะพอทำอะไรได้ไหม
<laughs> ไม่ต้องห่วงเลยลือบุงโจกเพราะอีกแค่เสาเดียว แล้วพวกลือจะไม่ต้องการอะไรอีกเลย <laughs>
โอเค หมายความว่ายังไงว่ามึงเพิ่งได้รถน่ะนี่มันเที่ยงคืนแล้วนะ
มันไม่มีรถจริงๆเลยเว้ยมึง เหมือนจู่ๆคนในเมืองก็หายไปหมด นี่กูโชคดีมากๆที่เจอลุงเขาเอาฟืนเข้ามาขายในเมืองน่ะ
แล้วมึงจะถึงเมื่อไหร่
ก็ถ้ารอบนี้ไม่โดนโจมตีอีกอีกสักห้าชั่วโมงก็น่าจะถึงแล้วแหละ
หยิบอาวุธเรามันมาแล้ว
เออโทษทีกูต้องรีบไปนะกุยปกป้องคนแก่และเด็ก
ไอฮอนไอฮอน วันนี้มันวันอะไรวะรถเมล์ไม่มีไฟดับฝนตกพายุเข้าแถมที่ตลาดก็มีแต่กล้วยขายโอ้แม่แบงไอคนทำความสะอาดมันโจมตีบ้านเราอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวแกไม่ใช่แบงค์นี่
<laughs>
หลังจากที่ผมมีทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดมากกว่าสองหมื่นล้านดอลลาร์ในที่สุดผมก็ได้ค้นพบว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุขแต่ความสุขที่แท้จริงของผมมาจากการส่งต่อและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผมตัดสินใจรับเลี้ยงจาบับวาลูกชายคนที่ห้าของหัวหน้าเผ่าอินงกิที่เสียพ่อไปในสงครามระหว่างนายทุนฟาสต์ฟู้ด จำไว้จาบับวาทุกๆที่ที่ไฟ แอล อี ดี ในห้องนี้กระทบนั่นคืออาณาจักรของเจ้า
อุ้งกะบุ้งกะ ไอ้นายนี่มันสองวันแล้วนะไอ้ฮอนยังกลับไม่ถึงบ้านเลยพวกเราพอจะใช้รถมึงไปรับไอ้ฮอนที่หน้าปากซอยได้ไหม
ไม่ได้นะมันงานศิลปะ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะมึงถามถูกคนแล้วเพราะจะบับว่าเป็นนักล่าที่น่ากลัวที่สุดในลุ่มน้ำจืด เพราะเพียงแค่เรามีสิ่งที่มีกลิ่นของฮอน
กองเสื้อไม่ได้ซักสองอาทิตย์ตรงนั้นน่าจะพอมี
อุกบุก
และทีนี้เราก็นั่งรอ เพราะว่าไม่ถึงสองชั่วโมงจะบับวาจะกลับมาพร้อมกับ
อุกบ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 ุก
กูบอกให้มึงไปตามหาไอ้ฮอนไม่ใช่มาดูเงาตัวเองบนกระจกเว้ยจะบับวา
อุกบุกบุก
พูดภาษาคนสิวะ
อุกบุก
จะบับวา จ้างแม่งซื้อใหม่ก็ได้
ข้างนอกนั้นมันตัวอะไรนะ
ไม่รู้ว่ะแต่กูสัมผัสได้ถึงพลังงานด้านลบมันทำกูเสียสมดุลหมดเลย
เด็กๆรีบไปหยิบปืนแล้วอพาร์ตเมนต์แล้วโดนโจมตี